สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับน้องแพนคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้อง มาเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าจ้า มื้อนี้จะเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆทางใต้จ้าพี่น้อง เฮ็ดผัดสะตอกะปิกุ้งสดจ้าทุกคน ราดข้าวสวยร้อนๆจ้า นี่จ้าพี่น้องวัตถุดิบของเฮาจ้า มีกุ้งสดจ้าพี่น้อง นี่จ้าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเด้อจ้า มีสะตอจ้า สะตองามงามพี่น้อง อาฝากมาให้เด้อจ้า งามคักจ้าทุกคน อันนี้จะเป็นพริกที่เราจะเอาไปผัดจ้ะพี่น้อง จะมีหมักพริก กระเทียม หอมแดง และก็กะปิจ้ะทุกคน ตำรวมกันเด้อจ้ะพี่น้อง มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว บักนาวจ้า แล้วก็ใบมะกรูดจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะพี่น้องไปเข้าห้องครัวเฮ็ดเมนูแซ่บๆกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง เข้ามาในห้องครัวแล้วจ้า ตามเคยจ้าทุกคนติดเตาเลยจ้า ข้างกระทะจ้าพี่น้อง ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปเลยจ้า จากนั้นใส่พริกของเราลงไปเลย ผัดให้หอมเลยจ้ะพี่น้อง กลิ่นกะปิออกมาเลยจ้า ใส่กุ้งของเราลงไปเลย กุ้งสุกง่ายจ้ะพี่น้อง เติมน้ำสักหน่อยหนึ่งจ้ะ ผัดจักหน่อยหนึ่งจ้ะทุกคน กุ้งตัวใหญ่ดีจ้ะพี่น้อง ใส่สะตอลงไปเลยจ้า ใส่เบิดเลยจ้ะพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวจวดลงไปเลยจ้ะ ผัดให้เข้ากันจ้า สีสันเป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง ตามด้วยใบมะกรูดจ้าพี่น้องเพิ่มความหอมจ้าใส่ลงไปเลยพี่น้อง คนจักน้อยหนึ่งจ้า เมนูกับข้าวเบิดจานอีกแล้วจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยจ้าทุกคน เรียบร้อยจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า มาจ้าทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เมนูแซ่บๆของเฮาจ้า เป็นจั่งใดพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่จ้า มาพี่น้องลงมือเลยจ้า หิวข้าวแล้วจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆราดลงไปพี่น้อง สองตัวไปเลยจ้า ใส่สะตอไปนำจ้า อืมแซ่บพี่น้อง สะตอกรอบกรอบจ้า มึงไงพี่น้อง ความเผ็ดกำลังดี รสชาติกำลังดีเลยจ้ะ บ่เค็มพี่น้อง อืม อร่อยมากจ้าทุกคน กุ้งกรอบเด้งดีพี่น้อง สะตอกรอบๆ รสชาติกลมกล่อมแซ่บ เป็นวิธีทำแบบง่ายๆพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วก็ไปเฮ็ดตามได้เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า